ลักลอบสวมสิทธิ์ส่งออกบ่อนทำลายทุเรียนไทย จีนเทาร่วมกับคนไทยบางกลุ่มนะครับที่เห็นแก่ตัวทำการสวมสิทธิ์ทุเรียนต่างประเทศ เข้ามาใช้ใบรับรองหรือว่า GAP ในประเทศไทย และก็ส่งต่อไปยังประเทศจีนนะครับอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับใบรับรอง GAP หรือว่า GAP นะครับซึ่งชาวสวนทุเรียนในไทยนะครับจะต้องมีใบรับรอง GAP ที่ออกโดยกรมวิชาการเกษตร ถึงจะได้รับสิทธิในการนำผลผลิตส่งออกได้นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าสวนทุเรียนเวียดนามมีใบรับรองหรือว่า GAP เพียง 30% ของทุเรียนที่ให้ผลผลิตได้นะครับซึ่งจะส่งผลทำให้ทุเรียนเวียดนามล้นตลาดและก็ราคาตกจำนวนมาก ด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงทำให้คนไทยบางกลุ่มที่เห็นแก่ตัวร่วมกับจีนเทานำทุเรียนเวียดนามมาสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยผ่านยังประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชา จากนั้นนะครับก็นำเข้าตามชายแดน โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี และก็ตราดและก็ตีตาทุเรียนไทยส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเนื่องจากได้ผลตอบแทนที่สูงหลายเท่า โดยตั้งแต่ช่วงปลายปี 2567 นะครับจีนได้ตรวจพบสารปนเปื้อน Basic Yellow 2 และก็สารแคดเมียมของทุเรียนเวียดนามนะครับทำให้จีนเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบทั้งทุเรียนเวียดนาม และก็ทุเรียนไทยเช่นเดียวกันนะครับและในปัจจุบันนะครับก็ยังพบสารปนเปื้อนทั้งแคดเมียมและก็ BY2 ในทุเรียนเวียดนามจำนวนมากนะครับซึ่งผลจากการลักลอบสวมสิทธิ์การส่งออกทุเรียนไทยนะครับจะส่งผลต่อทุเรียนไทยในวงกว้างนะครับนอกจากทุเรียนไทยจะราคาตกแบบห้มห้าบแล้วนะครับยังเสี่ยงต่อการถูกตัดสิทธิ์การส่งออก 3 ปีเป็นอย่างต่ำด้วยนะครับในการลักลอบสวมสิทธิ์การส่งออกนะครับผมก็เห็นมีมานานแล้วนะครับแต่ไม่เห็นมีหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาให้เด็ดขาดสักทีนะครับถ้าขืนปล่อยเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับชาวสวนทุเรียนก็ต้องถึงคราวอวสานเป็นแน่แท้นะครับ